สวัสดีครับ วันนี้ขอนำท่านมายังหนองตะหัดหมู่ที่ 1ตำบลบ้านกร่าง อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกมาบ้านคุณณรงค์ฤทธิ์ ด้วง รอดหรืออบตปางนะครับอดีตอบตบ้านกร่าง วันนี้จะมาดูการทำไร่นาสวนผสมของอบตปาง ว่าแบ่งพื้นที่อย่างไรกันบ้าง แล้วก็ในพื้นที่ตอนนี้ปลูกอะไรกันบ้าง เราไปติดตามกันเลยครับ
ครับก็ผม อดีต อบตนะครับและก็อบตปางครับชื่อจริงชื่อนรงค์ฤทธิ์แล้วก็มาทำ
นามสกุลอะไรนะ
ด้วงรอดครับ
ครับ
ทำไร่นาส่วนผสมหรือทำกิจกิจพอเพียงนะครับนะ
พื้นที่ที่ไหน
พื้นที่ของเราก็มีอยู่ที่6 ไร่ 3 งาน
อยู่พื้นที่
พื้นที่ของตำบลบ้านกร่าง
หมู่บ้าน
หมู่ที่ 1
ครับ
ครับ
ตะหัด หนองตะหัดนะ
นาตะหาดครับนาตะหาดหมู่ที่ 1นะฮะ
ครับครับ
ก็เป็นพื้นที่ของเราที่ทำการเกษตร
ครับ
แล้วก็มาดัดแปลงเป็นทำเป็นครัวเรือนก็ถือมีบ่อ สระปลา เลี้ยงปลาแล้วก็ ทำ นาแล้วก็ปลูกผลไม้คือกล้วยพวกมะละกอ ครับที่เป็นของกิจวัตรของเราที่ทำ อาหาร ของนะก็เลยมาดัดแปลงเพราะเราจะทำนาอย่างเดียวมันคง ไม่ work แล้วก็เลยต้องมาทำสระขุดสระเลี้ยงปลาแล้วก็
ครับ
ปลูกไรนาส่วนผสมของ ธัญญาหารคือพวกผลไม้ ครับ
มาเริ่ม ทำกี่ปีแล้ว
ก็อยู่ในเกณฑ์ตรงนี้2 ปีครับ2 ปีที่เริ่มอยู่2 ปี
2 ปีพื้นที่6 ไร่เท่าไหร่นะ
3 งานครับ
6 ไร่ 3 งานแบ่งพื้นที่เป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวจะพาไปชม็
ก แบ่งเป็นที่สระเนี่ยก็ประมาณสัก1 ไร่อ่ะ
อ๋อครับ
แต่รวมแล้วมาเพราะว่ามันที่ปลายนาเนี่ยมีอีก3 สระ
ครับ
แต่สระน้อยๆสระอยู่ประมาณ4 เมตร
ครับ
ยาวประมาณสัก20 เมตรเพราะว่าเราใช้พื้นที่น้อย
ครับ
แล้วก็มีปลูกมะละกอมีสวนกล้วย
ครับ ครับเดี๋ยวจะพาไปดูเลยนะ
ที่บ้านที่ก็ปลูกที่อาศัยครับก็ไม่ ใหญ่นะครับพออยู่ได้
ครับ
มี2 ห้อง นอนแล้วก็มีห้องน้ำก็ของครัวยังไม่ได้ทำ
ครับ
ก็ไว้เผื่อพักพวกไปมาต้อนรับ
ครับ
กับสู้กัน
ครับ
นะครับ
เดินดูเลยฮะ ครับนี่ไปกับอบตปรางนะครับ ไปดูที่อบตปรางเล่าให้ฟัง เริ่มตรงไหนฮะ
ตรงนี้ก็เป็นการที่ว่าขุดสระ
อืม
ไว้เลี้ยงปลาปลาหมอชุมพร
อ๋อ ครับ ทำพามาดูหน่อยมาดู
เพื่อไว้ เป็นอาหารแล้วก็ที่พอเพียงก็มีมาพาชาวบ้านมาตกปลากัน ครับ
สวัสดีสาวๆ
<laughs>
โอ้โห นี่ตกปลาเหรอฮะเนี่ย
จ้าตกปลาจ้า
มาจากไหนกันแล้ว ฮะ
จอมทอง
จอมทองหมูไหนหมูไหน
จอมทองหมู่หนึ่ง
อ๋อหมูหนึ่งเป็นญาติอบตปลางเหรอฮะ
จ้า
อ๋อ ตกได้ปลาอะไรฮะ
หมดเลยหมอชุมพรนี่ได้แล้ว
โอ
ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ตัวเนี้ย
้ ฝีมือ สาวจอมทองโอ้
ตัวนี้ไม่ใหญ่
นี่
นี่
ใช้เหยื่ออะไรนะฮะเหยื่ออะไรนะฮะ
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นโอ้นี่
ลูกชิ้นกินก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ
ครับ
โอ้โหตัวนี้กินตัวนี้ลึกลึกต้องตัดเลย
นี่ เยอะเลย ครับ
ไม่ตัด
โอ้เยอะปลาเยอะเดี๋ยวให้อบตปางเล่าให้ฟัง บ่อนี่เขตพื้นที่เท่าไหร่นะ
พื้นที่ประมาณ4 เมตรครับ
ครับ
ความยาวประมาณ20 เมตร
อืม ครับ
ไอ้20 ถึง 30 เมตรนะครับเนาะ
ครับ
ก็เอาไว้ ดูแลแล้วก็เลี้ยงปลาเป็นนั่นอยู่เพราะว่าเราทำนาอย่างเดียวมันก็คง
ครับ
ไม่ work นะครับ
อ๋อข้าง บ่อเลี้ยงปลาก็มีนี่อะไรเนี่ยอ้อย
อ้อยมีกล้วยมี
โอ้ อ้อยนี่ก็ขบวนขันหมากได้เลยสิ
มะละกอ <laughs> ได้ครับ
ฮะ ขบวนขันหมากเฝ้าศักดิ์จะมาเอาต้นกล้วยต้นอ้อยได้เลยใช่ไหม
มะละกอครับมันมะละกอ
มะละกอโอ้มะละกออยู่ฝั่งโน้นนะครับ
นะครับ ดกมาก
พันธุ์อะไรพันธุ์อะไรฮะมะละกอ
ไอ้แขกนวลครับที่ทำส้มตำฮะ
โอ้
แขกนวลแขกนวล
แขกนวล
ครับ แล้วมะละกอ
นู่นไปฝั่งโน้นก็เป็นกล้วย
ฮะกล้วยก็เป็นไอ้มะลิอ่อง
กล้วย โอ้มะลิอ่อง
แล้วก็ข้าว
ครับ อืม
กล้วยน้ำว้าเรานะฮะหลายอย่าง
ครับ โอ้ปลูกตลอดนะ
ครับ
แล้วเนี่ยมีมะพร้าวด้วยนี่
มะพร้าวน้ำหอมครับมะพร้าวน้ำหอมแต่
โอ้
ตอนนี้เพิ่งได้3 ปีเข้าจะเข้า 4นะครับ
ครับครับครับ
มีปีแล้วมีปีจะมีลูกแล้ว
โอ้มะพร้าวน้ำหอม
ครับมะพร้าวน้ำ
ปลูกไว้ ตลอดเลยฮะ
ตลอดนะมีหลายต้นที่ปลายนาก็มีฮะ
อืม ลุยต่อครับอบตปราง
ครับ
ไปลงนี้ นี่มะพร้าวครับมะพร้าวพันธุ์น้ำหอม
มะละกอ
นี่มะละกอ
ข้าว
ฝั่งนู้นก็เป็นข้าวนะครับ ไปลุยต่อลุยต่อ ไปกับอบตปรางณรงค์ฤทธิ์ด้วงรอดนะครับ
ครับ
โอ้นี่ สุดเขตสระแล้วนะฮะ
ครับอันนี้เป็นกล้วยเตี้ย
ฮะ
กล้วยเตี้ย
โอ้โหกล้วยเตี้ยฮะ
ครับกล้วยเตี้ยฮะ
นี่ฮะ
ครับกล้วยเตี้ยแต่มันจะมีลูกเครือใหญ่
อืม
แต่ต้นเตี้ย
โอ้ต้นเตี้ยเหรอฮะ
ครับครับต้นเตี้ยฮะ
แต่เจ้าของไม่เตี้ย
ตัวของไม่เตี้ย ไอ้นั้นยาวครับ
โอ้โหเครือยาว เครือใหญ่ยาว
ยาว
มาครับ นี่ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งของบ่อเลี้ยงปลา
ครับ
นี่ก็มะละกอ
มะละกอ
โอ้โหวันนี้ลุยกัน นี่ครับ
สุกมันสุกเดี๋ยวให้ปลา
เดี๋ยวให้ปลาสุกร่วงนี่มะละกอโอ้ดกจังเลย มะละกอที่เขาทำส้มตำเหรอฮะ
ครับเขาเรียกแขกนวลแล้วก็ไอ้
ฮะ
อะไรนะแขกดำ
อืม
เนี่ยมีแขกนวลและแขกดำแล้วมีปลูกพริกปลูกอะไรครับ
โอ้
อย่าง
นี่พันธุ์เดียวกันมะละกอ
ครับแล้วก็แขกนวลก็
อ๋อนี่มะม่วงโอ้นี่เขาเขียนว่าอะไรไง ไปใกล้หน่อย
เขียวคุณสีครับเขียวคุณสี
ฮะ
มันคุณสี นะมันคุ้ณสี
โอ มัน เขียนไม่มีเลขหวยเลยฮะไม่มี
ไม่รู้อะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้โห
เที่ยวมีเลขหวยพันขุนศรี
มัน
ใช้เวลาปลูกกี่ปีถึงจะออกลูก
โอ้อันนี้เพิ่งมาปลูกครับเพิ่งปลูกได้ไม่กี่เดือนนะครับเนี่ย
อ๋อ
ไม่ได้ไม่กี่
มันจะให้ลูกให้ผล
ประมาณก็ปีนึงแหละ
ปีหนึ่งนะฮะ
ครับครับมันก็ได้เนี่ยเพิ่งปลูกครับ
อ๋อ โอ้นี่กล้วยมะลิอ่องนะ
ครับ
ที่เขาทำกล้วยตาก กล้วยตากของ
ก็บางทุ่ม
ปากกระทุ่มเนี่ยฮะ เขามารับจากนี้หรือไปส่งไหมเนี่ย
ไม่
โอ้
อย่างนั้นกิน
นี่ก็มะม่วงอะไรฮะ
อันนี้เขียวเสวยครับ
ฮะ
เขียวเสวย
จะดูยังไงเขียวเสวย
ก็ ที่ซื้อมาก็มันมีชื่ออยู่แต่ที่ใบมันร่วงไปแล้ว
อ๋ออ๋อ
เขาเขียนว่าเขียวเสวย
นี่ก็
นี่ลำไยดูใบมันกินหมดแล้วอะไรกินหมดแล้วเนี่ย
ฮะ ลำไย
ลำไย คงปีเดียวครับเดี๋ยวมันก็
มีมดแดงไหมเนี่ย
มันเองไฟ
คอยนวลที่สวนลำไยนะ
ครับลองดูส่วน
อ๋อมาคอยที่นี่ต้นนี้ไหม
<laughs> มันคอยที่นี่ไม่ไหวมดกัด
เออมดกัดนะมดกัดคอมารอ น้องมาช่วยเก็บลำไย อันนี้ต้นยังเล็กอยู่
มันพันธุ์เดียวกันแต่มันลูกมันคนละอย่างกันนะ
ครับ โอ้
มันไม่ใช่สมบูรณ์นี่มะไฟ
มะไฟนี่ปลูกกี่ปีแล้วฮะ
นี่ก็ปลูกประมาณนี่แหละพร้อมกับสารประมาณปีกว่าครับนี่ปีกว่าเพราะเป็นสารมา
โอ้ มีชื่อพันธุ์ไหม
ก็มะไฟลูกใหญ่อะ
อ๋อครับ
มะไฟลูกใหญ่นะ
โอ้โหนี่กล้วยโอ้ดกนะ
พุทรา
ออกเครือออกหวี
อะไรนะพุทราเป็นลูกใหญ่ๆอ่ะเนี่ย
นี่ฮะพุทราพันธุ์
แอปเปิ้ลพุทราพันธุ์เนี่ย
อ๋อ นี่ปลูกไว้กี่ปีแล้วกี่วัน
ก็นี่นะเข้าปีกว่าสองกับ2 ปีนี่ฮะ
ครับ นี่อ้าวโอ้ยจิ๋วอ่ะ
<laughs>
จิ๋วโอ้โหมะละกอ
เนื้อดีนะคุณพ่อ
ฮะ
เนื้อดีครับพวกนี้มันเนื้อมันจะดีแดงเนี่ย
ครับ โอ้กินได้ไหมลองกินดิ
ตันเลยกินได้ครับ
ลองกินแล้วลองกินหน่อยสิ
เนี่ย
พันธุ์อะไรพันธุ์
ไอ้มันไอ้ อะไรแขกนวล
โอ้แขกนวล
ครับ
โยนให้ปลาครับมะละกอเอาละ รสชาติเป็นไงบ้าง
หวาน
ฮะ
หวานมาก
หวานโอ้โหเหมือนหวานใจไหม
ไม่มีเม็ดครับ
เหมือนหวานใจไหม
เนื้อหวานใจ
<laughs>
ใช่
โอ้เหมือนหวานใจที่บ้าน
นี่เครือ
โอ้นี่ออกปลีนะ นี่ครับ ด้วย นี่ก็เป็นพื้นที่ เดินไปต่อฮะ โอ้แตงไทย
แตงไทย ก็มีลูกมันมี
โอ้มีลูกแล้วนี่แตงไทย
นะครับมีลูกมั่งอะไรมั่ง
แตงไทยโหนี่ปลูกตลอดแนวไปเลยฮะ
ครับ
โอ้ แตงไทยนะ
ก็เรียกแตงไทย
นี่
แต่ลูกยังลูกน้อย
ณรงค์ฤทธิ์ ด้วงรอดนะครับ หรืออบตปรางนะครับ นี่รถประจำตำแหน่งนะครับ ดูครับมาดเท่ครับ นี่สุดยอดครับ เขาเรียกรถอะไรนะฮะ
รถไถ
ฮะ
รถไถนาครับไถนาน้อยครับ
ไถนาน้อย ใช้อะไรได้บ้าง
ก็ใช้ย่ำนาไถนาพรวนดินนะครับ ได้
ครับ นี่ตัวล่างนี่อะไร
ตัวเขาเรียกขุบย่ำนา
ขุบย่ำนา
ครับ
ออกวิ่งไปในนาเลย
ได้ในนาย่ำตีเทือกให้มัน เละเหลว
ครับ นี่บางโคนนะฮะ
ครับกัน
โอ้บางโคนใหญ่โอ้การดินกระเด็น
ดีดเข้ามาหาเราอยู่
ครับ อันนี้ใช้เป็นประจำ
นะครับใช้ประจำเขาทำนาอยู่นะฮะ
อ๋อ นี่ครับมาดูครับ นี่มีเลขด้วยครับ สารพัดประโยชน์นะครับนี่ครับขุบนะครับขุบตัวล่างอะไรนะฮะ
นั่นก็ได้ขุบมัน
ขุบ
มันก็
โอ้
ขุบมันฮะตีดิน
วันนี้คุณณรงค์ฤทธิ์ด้วงรอดหรืออบตปรางก็พาชมการทำเกษตรผสมผสานทำนาข้าวขุดบ่อเลี้ยงปลาปลูกผลไม้ต่างๆนะครับ ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปต่อไปมาชมต่อนะครับอบตปรางจะพาลุยสวนไปขึ้นต้นมะพร้าวจะขึ้นไหวไม่ไหวอย่างไรคอยติดตามรับชม ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม พบกันในคลิปต่อไปวันนี้สวัสดีครับ